ไหมเห็นมีที่นั่งว่างอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีคนเนี่ย
อืม
ไม่ต้องการให้เห็นรูปตัวเองในภาพ
อ่านะฮะถ้าเผื่อดูจานข้าวเนี่ยจะพบว่ามีจานที่
นะ ใกล้ลุงป้อม
ที่ใกล้ๆลุงป้อมแต่ไม่มีคนนั่ง
และคนที่นั่งใกล้ลุงป้อมได้สำคัญไหม
ต้องสำคัญ
ต้องสำคัญขนาดคุณศักดิ์สยามเลขาธิการพรรคยังนั่งถัดมาเลย
อ่าอืม
คุณคิดว่าเป็นใครพี่ก๊อฟ <laughs> ผมบอกนะครับว่า เมื่อวานใช้คำว่า super mandate
super mandate ครับ
super mandate ของพรรค ภูมิใจไทย
ครับ
นะที่จะบอกว่าทิศทางควรจะเป็นอย่างไร
อืม
คนที่นั่งหัวเราะล่าที่ไปกินข้าวกับนายกเนี่ยไม่ใช่ mandate ของพรรค
อ่า
นะ
ซึ่งมันต่างกันนะฮะตอนนั้นที่ไปหาที่กระทรวงกลาโหมเนี่ยมีแต่คุณอนุทิน
ต่างกัน ใช่
นะฮะ
ก็แปลว่าพรรคไม่ได้รับรู้หรือเปล่าหัวหน้าไปส่วนตัว
ครับ แต่ครั้งนี้มีคนในตระกูลชิดชอบนะว่าง่ายๆ
โอ้ ใช่เพราะ mandate ของพรรค
นะฮะ
ภูมิใจไทยต้องชิดชอบ
ครับ
และ super mandate นั่งติดกับลุงป้อมแน่ๆ
อืม
นะ
นะฮะแต่ไม่อยากอยู่ในภาพแล้วฮะ
ไม่อยากอยู่ในภาพอยากอยู่หลังฉาก
อ่า
ผมคิดว่าคนดูรายการเราเนี่ยรู้ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะใครชอบอยู่หลังฉากในพรรคภูมิใจไทย
ครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อครับ ครับ
ต้องรู้ก็ดูนะบรรยากาศในการ ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ทุกพรรคค้านภูมิใจไทย
อืม
ค้านเรื่องโครงการสายสีส้มลุมต้านมีคนเดียวที่สนับสนุนนะ
ครับ
แต่ไม่อยู่พรรคการเมือง
ฮะ
ก็คือคุณวิษณุเครืองามนะคุณวิษณุเครืองามไปบอกว่ามันต้องเข้าได้ให้อนุมัติในหลักการแต่พรรคประชาธิปัตย์นี่ค้านเลยหลักการก็ไม่ยอมให้ผ่านโดยเฉพาะคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์ใช่ไหม
คุณวิษณุเครืองามครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ค้านเลยหลักการก็ไม่ได้เรื่องนี้ผิดหลักการคุณท็อปวราวุฒินี่ก็ค้าน
เราก็ค้านแรงครับ
นะคุณสุชาติก็ค้าน
คุณสุชาติชมกลิ่นก็ยังค้านนะครับแม้แต่ดรแดกธนกรก็ค้านนะฮะ
ไม่รู้ว่าค้านเนี่ยคนในคณะรัฐมนตรีบอกว่า มีคนหลิวตา
<laughs>
ขยิบตาให้คุณสุชาติค้านด้วยนะ
อ่า
จริงหรือเปล่าไม่รู้คุณสุชาติมาบอกหน่อยนะว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ทำให้เห็นว่าบรรยากาศที่สายสีส้มไม่ผ่านเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นการเล้าลึกจริงๆ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงตู่เลยไปยากอีกไปยากอันหนึ่งอันสุด